สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านนั้นมาดูเหรียญต่างประเทศกันนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาอย่างไรนะครับและเหรียญไหนน่าสะสมนะครับแล้วก็มีบางเหรียญนั้นบางข้อมูลนั้นนะครับมีราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทนะครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับมีราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทนะครับแต่จะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับโปรดรับข้อมูลไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับข้อมูลไหนเหรียญอะไรที่มีราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทนั่นเองครับเพื่อนๆครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงนี้นะครับในส่วนของโรคภัยโควิดนั้นก็ระบาดกันหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นก็จะแจ้งเตือนไปถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ชมนะครับของ Siam Channel อยู่ในขณะนี้นะครับอยากจะบอกว่านะครับในส่วนของการมาตรการนะฮะป้องกันโควิดนั้นนะครับมีการออกมาตรการมาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่ไม่ใส่แมสนะฮะหรือว่าผ้าปิดหน้าออกนอกบ้านนั่นเองนะฮะอาจจะมีนะครับการปรับนั้นสูงถึง สองหมื่น บาทนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับใครที่อยู่จังหวัดดังต่อไปนี้นั้นนะครับอยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับด้วยความรักความห่วงใยจากใจ Siam Channel นะครับใครที่อยู่จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับต้องใส่แมสออกจากบ้านแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการนะฮะโดนปรับนะครับในราคา สองหมื่น บาทแย่เลยนะครับในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้หาเงินก็ยากอยู่แล้วต้องมาเสียค่าปรับถึง สองหมื่น บาทนั้นนะครับเรามาดูข้อมูลกันครับที่เราได้ข้อมูลจากไทยรัฐทีวีนะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของข้อมูลที่ผมจะให้ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะฮะมีด้วยกันสิบสามจังหวัดนะครับได้แก่นะฮะกาญจนบุรีนะครับเฉพาะตลาดตลาดนัดและก็ตลาดน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของปราจีนบุรีนะครับเพชรบุรีสุพรรณบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับสมุทรสาครลพบุรีนะครับสมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์ชลบุรีสระบุรีตราดและนนทบุรีครับสิบสามจังหวัดนี้อย่าลืมใส่แมสนะครับในส่วนของที่จะออกมาตลาดหรือต่างๆนะครับอาจไปเจอเจ้าหน้าที่อาจจะโดนปรับสูงถึง สองหมื่น บาทนะครับมาต่อกันที่ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีด้วยกันสิบสามจังหวัดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับ ภาคอีสานของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดที่อยู่จังหวัดดังต่อไปนี้เด้อนะครับให้ใส่แมสนะครับฝากไปถึงอีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาอีแม่อาจสิบ่เข้าใจคำว่าแมสคืออีหยังล่ะลูกนะครับ Siam Channel สิบอกอีแม่เลยแมสนั่นคือผ้าปิดจมูกกับปากนั่นล่ะแม่เอ้ยนะครับที่มันห้อยใส่หูสองข้างข้างซ้ายข้างขวานั่นล่ะเขาเอิ้นว่าแมสนะครับเนาะเออให้ลูกเอามาให้บอกเอาผ้าปิดปากไว้กูแน่สูว่าซั่นก่อนสิไปตลาดเด้อแม่เด้อนะครับด้วยความรักความห่วงใย จากใจนะครับ Siam Channel จังหวัดที่พี่น้องที่ควรระวังนะครับนั่นคือจังหวัดยโสธรนะครับอ่าหนองคายนะครับอุบลราชธานีชัยภูมิครับมหาสารคามนะครับมุกดาหารศรีสะเกษสุรินทร์อุดรธานีจังหวัดเลยจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับเนาะนี่คือภาคอีสานสิบสามจังหวัดนะครับให้ระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาอาปานาบาวนะครับออกจากบ้านไซแมทเด้อครับเด้อนะครับเพิ่นมีการนะครับปรับสูงถึง สองหมื่น บาทเด้นะครับถือปรับมานี่บ่คุ้มนะครับเออกลัวสิหาเงินได้ สองหมื่น นี่โอ้ยแปรตายนะครับเขาเป็นรับจ้างนี่เอานะครับบอกว่า เอาเป็นว่าขันภาษาอีสานบ้านเฮานี่เล็บมือบ่กุดนี่บ่ได้ได้เงิน สองหมื่น นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังครับไปต่อที่ภาคเหนือนะครับห้าจังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดตากนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์และก็ลำพูนนะครับที่ภาคใต้นะครับที่ควรระวังนะครับต้องใส่แมสนะครับออกจากบ้านทุกครั้งนะครับภาคใต้นั้นมีสิบเอ็ดจังหวัดนะครับได้แก่สุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชนะครับเอ่อนราธิวาสปัตตานีนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับอ่าพังงาภูเก็ตนะครับ ระนองสตูลนะฮะสงขลาและก็ยะลานั่นเองนะครับฝากถึงเพื่อนๆนะครับด้วยรักและห่วงใยนะครับจาก Siam Channel นั้นใครที่อยู่จังหวัดดังต่อไปนี้ที่ผมพูดถึงไปสักครู่นี้นะครับก็นะฮะใส่แมสออกจากบ้านก็แล้วกันนะครับเพื่อนะครับให้เราไม่โดนปรับนั่นเองนะครับเงินทองหายากนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองที่สุดก็ว่าได้นะครับมาดูกันครับในส่วนของข้อมูลนะครับ เหรียญที่ Siam Channel จะมาบอกกับเพื่อนๆได้รู้จักกันหลายคนส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามานะครับบางท่านนั้นก็ถามว่าเป็นเหรียญของประเทศอะไรนะครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับหกเหรียญที่ Siam Channel จะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนั้นนะครับดูให้ดีนะครับเหรียญแรกนั้นนะครับความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนี่คือเหรียญนะครับที่เป็นนะของออสเตรเลียนะครับยี่สิบเซนต์นั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ถามว่านะครับนักสะสมเขาเล่นหากันไหมแน่นอนครับในส่วนของราคาหน้าเหรียญนั้นนะครับถ้าแปลเป็นเงินไทยก็หลายบาทนะครับบางท่านก็เล่นหากันอยู่ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับว่าจะเล่นกันราคาเท่าไหร่แต่ราคาหน้าเหรียญมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับของออสเตรเลียนั่นเองนะครับนี่ครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเซนนะครับหรือนะครับในส่วนของดอลลาร์ของ ออสเตรเลียก็มีราคามากกว่าเงินไทยอยู่แล้วนะครับเหรียญที่สองนะครับที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักกันนี่คือเหรียญนะครับของแคนาดานะครับเหรียญของแคนาดาหรือว่าธนบัตรของแคนาดานี่ถือว่าเป็นธนบัตรที่สวยระดับต้นๆของโลกนะฮะที่ที่เกี่ยวกับธนบัตรนะครับของแคนาดานี้นะครับตอนนี้ผมก็หากับเพื่อนๆดูยังไม่เจอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน่าสนใจมากครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ดอลลาร์นะครับของแคนาดานะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นรูปเป็ดนะครับแบบนี้ นะครับเป็ดหรือห่านเนี่ยฮะนี่ครับอยู่ด้านหลังแบบนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมรู้สึกว่าแปลกมากก็คือนะครับในส่วนของจะไม่มีในส่วนของตัวเลขบอกแต่จะมีบอกเป็นราคาเลยคือดอลลาร์นั่นเองครับดูสวยงามครับเหรียญนี้ก็สามารถเก็บสะสมกันได้นะครับเพื่อนๆครับนี่เห็นไหมครับอาจจะเก่าหน่อยนิดนึงไม่ว่ากันนะครับมาต่อที่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็มีความสำคัญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศญี่ปุ่น หลายคนถือไว้ในมือนะครับส่วนใหญ่แล้วที่ประเทศญี่ปุ่นเหรียญแบบนี้สามารถที่จะไปหยอดเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าได้นะครับถือว่านะครับประเทศของเขาเจริญแล้วเนี่ยก็น่ารักมากนะครับตามพื้นที่ต่างๆใครไปเที่ยวก็ไม่จำเป็นต้องเอารถยนต์ไปนะครับนะฮะมีรถรางให้ใช้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถึงจะเป็นประเทศเล็กแต่เป็นประเทศมหาอำนาจและเป็นประเทศที่สวยงามนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือเขามีภูเขาไฟนะครับในเรื่องของนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะเกิดนะ after shock นะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวเขาบอกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาเลยนะครับเพราะเขาเจอบ่อยมากนะครับนี่ครับเป็นรูปที่สวยงามแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญจากประเทศญี่ปุ่นนะครับห้าร้อยเยนนั่นเองครับห้าร้อยเยนนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับห้าร้อยเยนถ้าเปรียบเป็นเงินไทยนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ประมาณสิบห้าเท่าของเหรียญสิบบาทไทยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ครับเหรียญนี้นั้นจะไม่ไม่มีรูปประธานาธิบดีนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเหรียญนี้จะเป็นในส่วนของช่อดอกอ่าคิรินะครับเรียกว่าคิรินะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะภาษาอังกฤษก็นะครับ เค ไอ แล้วก็ อาร์ ไอ นั่นเองนะครับอ่านว่าคิรินะครับนี่ฮะเป็นดอกไม้เป็นช่อดอกไม้นะครับดูสวยงามแบบนี้ครับนี่คือเหรียญของญี่ปุ่นห้าร้อยเยนนั่นเองครับมาต่อที่เหรียญนี้กันนะครับเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญของอะไรนะครับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญของสหราชอาณาจักรนะฮะของอังกฤษนั่นเองครับเหรียญสหสหราชอาณาจักรนั้นนะครับด้านหน้าจะเป็นสมเด็จพระราชินีนาถนะฮะอลิซาเบธที่สองนะครับราชินีแห่งสหราชอาณาจักรและก็การปกครองประเทศอังกฤษนั่นเองครับเป็นนะครับเหรียญนะครับ หนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะนี่ฮะเป็นหนึ่งปอนด์นะครับถ้าเปรียบเปรียบเป็นเงินไทยก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับถ้าไปซื้อมาม่าก็ได้หลายห่อนะฮะเหรียญนี้นะครับถ้าเราไปแลกเป็นเงินไทยนั่นเองแต่วันนี้ Siam Channel ก็นำมานะครับฝากเพื่อนๆเป็นข้อมูลนะครับต่อที่เหรียญที่ห้าครับเหรียญนี้ดูสวยงามมากๆครับมีหลายท่านส่งเข้ามาเหรียญนี้น่าสนใจครับเพื่อนๆครับคือสิ่งที่น่าสนใจนั้นผมดูที่ขอบครับจะแตกต่างจากเหรียญหลายประเทศเลย นะครับนี่ฮะเหรียญของเขาทำดีมากเลยนะครับเป็นลวดลายที่ดูสวยงามเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ฮะผมอึ้งกับเขาเหมือนกันนะครับโรงกษาปณ์ของเขาผลิตเหรียญออกมาแบบนี้เป็นขอบที่สวยงามแบบนี้เห็นไหมครับเป็นลวดลายนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับของเราส่วนใหญ่จะเป็นขอบกันแบบปกติอย่างเงี้ยฮะเป็นขอบแบบเฟืองแบบนี้ใช่ไหมแต่ของประเทศนี้นะครับอาจจะแตกต่างนะฮะนี่คือเหรียญของประเทศอินเดียครับ นี่ครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะใช้ในเรื่องของตราประจำชาติของเขาก็คือเป็นรูปสิงโตแบบนี้สามหัวนะฮะ ตราประจำเมืองของเขาเนี่ยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะจะมีคำว่าอินเดียนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาของประเทศอินเดียนั่นเองครับด้านหลังเป็นอย่างไรเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญนะครับห้ารูปีนั่นเองครับนี่ฮะด้านหลังดูสวยงามมากนะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับบอกไว้เลยนะครับแต่ว่าตามกลุ่มนักสะสมนั้นก็ยังเห็นขายกันอยู่นะฮะแต่ว่า สำหรับคนที่เล่นในส่วนของเหรียญต่างประเทศนะครับเหรียญรูปีเขาก็เล่นกันอยู่ นะครับแต่ว่าราคาที่ชัดเจนนั้น Siam Channel ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเล่นกันอย่างไรเพราะเหรียญนี้เนี่ยดูสวยงามนะครับดูเหมือนเนื้อเงินนะฮะเหมือนนิกเกิลผสมเนื้อเงินเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมาต่อที่เหรียญสุดท้ายเหรียญนี้นะครับก่อนที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญที่มีราคาหกสิบล้านบาทนั้นเป็นแบบไหนนะครับมาดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับเหรียญนี้ก็ด้านหน้านะครับดูสวยงามแบบนี้นะครับเป็นรูปของพระมหากษัตริย์นะฮะของประเทศ เรียกว่าประเทศนอร์เวย์นะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นแบบนี้ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบนี้นะครับเขียนคำว่า สิบ เค อาร์ ก็คือสิบโคนนั่นเองนะครับเป็นเหรียญโคนนะฮะเหรียญนี้เข้าใจว่านะครับเป็นการผลิตอยู่ที่โรงกษาปณ์ของคองเบิร์กนะฮะประเทศนอร์เวย์นั่นเองครับด้านหน้าจะเป็นพระมหากษัตริย์นะครับของประเทศนอร์เวย์แบบนี้นะครับนี่คือหกเหรียญที่หยิบยกมาฝากกับเพื่อนๆนะครับเป็นข้อมูลนะฮะในส่วนของเหรียญที่หลายคนไถ่ถามเข้ามานะครับบอกอยากรู้ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้จากประเทศอะไรนั่นเองนะครับหวังว่าหกเหรียญนี้เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วว่าของประเทศอะไรแต่วันนี้นะครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอครับนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือเหรียญที่มีราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับนี่คือราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทครับเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ครับนี่คือด้านหน้านะครับ นะฮะระวังของปลอมนิดนึงนะฮะดูลวดลายดูความสวยงามต่างๆนะฮะจะบ่งบอกว่าของแท้ของเทียมนั่นเองครับนี่ฮะเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งแปดเก้าห้านี่ฮะนี่เป็นเป็นอ่าคศนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังครับเพื่อนๆครับด้านหลังครับนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับขึ้นภาพหน้าจอให้ชมอยู่ นี่คือเหรียญที่มีราคาสูงถึงหกสิบล้านบาทไทยครับใครมีเหรียญนี้ในมือต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตจากมนุษย์ธรรมดากลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านไปเลยทีเดียวครับนี่คือด้านหลังนะครับมีการเล่นหากันจริงๆมีการประมูลกันสูงกว่านี้ด้วยนะครับผมต้องบอกว่านี่คือราคาที่เขารับซื้อกันก็คือหกสิบล้านแต่ถ้าประมูลผมว่าอาจจะไปแตะแปดสิบล้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับก็สังเกตให้ดีครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอหน้าหลังให้ดูอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหน้าด้านหลังครับเพื่อนๆครับแคปหน้าจอครับ แคปไว้ครับเพื่อนๆครับหากท่านไปหาเจอนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแล้วนะครับอยากจะส่งมาให้ Siam Channel ดูว่าเป็นของแท้ของเทียมหรือเปล่าขอคำปรึกษานั้นขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับ นี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับและก็ในส่วนของ ไอ ดี มีสามลายเพื่อนๆอย่าไปพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะฮะด้านบนสอง สองด้านบนนี่นะฮะลายสองด้านบนเนี่ยอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับนะฮะใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับไม่งั้นติดต่อไม่ได้นะครับไลน์ของเรานะครับสามารถติดต่อได้แล้วก็สามารถรับเพื่อนๆได้เป็นแสนเป็นล้านคนไม่ต้องกังวลใจนะครับสามลายนี้นะครับติดต่อเรามาได้แล้วกันนะครับขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอให้เพื่อนๆนั้นปลอดภัยจากโรคภัยโควิดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ